โอ้ยอันนั้นเขาทำเขาก็รู้สิครับ
ฮะ
โอ้
ฮะ
โอ้
ฮะมีจุขนาดรดน้ำต้นไม้ไม่รู้เขายังตอบเลยอ่ะ
อันนั้นคนถามเขาก็รู้สิครับ
อ้าว
โอ้เสร็จแล้วคนคนอื่น
ต่อไปมีอะไรอีกมีอะไรอีก ฮะ เอาก๋วยเตี๋ยวลูกกลางวัน ฮะ เมนูเย็นนี้มีอะไรบ้างเอา
ข้าวข้าวไม่ต้องข้าวมีอยู่แล้ว
นึ่งผักมีไหม ไม่มีนึ่งผัก อ่ามีข้าวเอาข้าวมี เรียกเฝ้าเรียกเฝ้า เออเรียกเฝ้า มีส้มตีนอ่าเอาไปมีส้มตีน
โอ้ ส้มตีนด้วย
ฮะมีแจว มีไหมแจว
แจ่วหัวโปก
ไม่มีแจว
ป้า
ไม่มีแจว
ป้าต้องชี้
ฮะ
ชี้ให้ใครตอบคนนั้นต้องตอบ
ถ้วยถ้วยชามป้าซื้อมา หมดหรือยังกับข้าวหมดหรือยัง
ไม่เอาผมสละสิทธิ์
ฮะ
สละสิทธิ์ไม่รู้
ผมไม่ทายผมสละสิทธิ์
<laughs> เรา
พี่พี่พี่สละสิทธิ์
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้เรา
เราไม่เอา
เราไม่ได้เราไม่ได้เข้าไป
เพราะมันมีแล้ว
เออ
เอางี้ เรา วันที่สิบเรามีงาน
ครับ
เราตักบาตรกี่โมง
หกโมง
เจ็ดโมงถูกต้องแล้ว
แล้วเสียงนิมนต์พามาตีห้าเดี๋ยวนี้
งานเริ่มเจ็ดโมงตามตามเวลา
เจ็ดโมงเที่ยงคืน
ผ้าตักบาตรผ้าบิณฑบาต เออ
เออมันสันเขาคาบเดียวกันละ
มันเหลืออีกนะเนี่ยเยอะมากเลยไปกินให้หมดก่อนแล้วค่อยเป็นเสื้อแล้วกัน วันนี้ใคร ใครร้อยโมบาย ฮะ ลูกโทรมาแล้วเนี่ยงานเนี้ย อิสระอิสระไม่ว่างวันนี้
มีชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ผมว่าแอดมินสละสิทธิ์ดีกว่า
ชาวบ้านกี่คนชาวบ้านกี่คน
ชาวบ้านเยอะอยู่ครับห้าหกคน
เยอะอยู่
เอาเก็บไว้ให้ชาวบ้านน่ะ
มีสี่คนใช่ไหมบ้านห้วยน้ำเที่ยงสี่คนที่ร้อยโมบาย
เอาเพื่อนเพื่อนเที่ยงสี่คน
สี่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามารับปฏิทินนะสี่สี่อัน
เออเก็บไว้ให้ชาวบ้านบ้างเถอะ
เออนะครับมีครับ
มีใครอีกไหม
อืม
มีถ้ามาผูกผ้าสรสีเยอะครับ
ผูกผ้าเท่าไหร่
โอ้เป็นสิบมา สิบกว่า
ว่า
เอาไว้แจกชาวบ้านนะ
อะไรก็มันก็ตาม
หลานหลานไม่ใช่น้อง
อันนั้นน่ะอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าตามธรรมชาติ อ่า มันจะมีปฏิทินอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
ป้าชาวบ้านเลย
อ่าห้วยน้ำเที่ยงแล้วกันเพราะว่าเขายังไม่ได้
ครับห้วยน้ำเที่ยงยังไม่ได้อะไร
ก็คือครั้งครั้งต่อไปเขาจะได้มองเห็นว่าโอ้ถ้ามาช่วยเราเราก็จะมีสิ่งตอบแทนให้เขา
ครับ
ที่ที่มา
เพราะว่าบ้านสรศรีมี เอฟ ซี ซื้อให้แล้ว
ครับ
ก็สรศรีก็ให้ห้วยน้ำเที่ยงแล้วกัน
อืม
ครับ
ห้วยน้ำเที่ยงที่เรามาเจอวันนี้เขามาก่อนนะ
อืม
โอเค
ตรงนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะเสื้อกี่ตัว หนึ่งสอง
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับดีมากครับให้ห้วยน้ำเที่ยงก็ดีเพราะน้ำห้วยน้ำเที่ยงยังไม่
แปด โอเค
เออ
ได้เลย
เสื้อเสื้อแปดตัวเดี๋ยวให้น้ำเที่ยงเข้าไปแบ่งกันเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
เสื้อแปดตัวแล้วก็
ให้เขาจับฉลากกันเอง
หนึ่ง
เออ
ปฏิทินด้วย
สองสามสี่ห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบปฏิทินสิบ
โอ
ครับ
้
โอเคอันนี้เก็บไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยง
ได้ โอเค
วันนี้วันนี้จริงๆแล้วห้วยน้ำเที่ยงมีภรรยาผู้ใหญ่บ้านมาช่วยทำด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ก็ตั้งแต่ปลูกหญ้าแหละเพื่อนก็มาเพราะฉะนั้นตรงนี้เก็บไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงแล้วกัน
ครับ
นะก็แม่ซีที่มอบ
แบ่งๆกันเนาะหลายหมู่บ้านก็ได้กันไปแล้วห้วยน้ำเที่ยงยังไม่ได้
อของขวัญให้วันนี้ก็ ชุดเนี้ยให้กับห้วยน้ำเที่ยงนะคะนะ
อืม
ถ้าปฏิทินที่ใครได้ไปแล้วอ่ะถ้าจะมอบคืนให้ป้าก็ได้นะเอาไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงอ่ะ นะ
อืม
อ่าใครใครมีน้ำใจก็เพราะว่าน่าจะมี เอฟ ซี ซื้อให้ทุกคนเยอะอยู่ใครจะให้ห้วยน้ำเที่ยงก็มามอบได้เลย
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
นี่นะขอบคุณมากขอบคุณ
นะ
นี่เอาแสดง
มาก
นั่นแหละ
น้ำใจครับนี่คือการแสดงน้ำใจ
แสดงน้ำใจนะคะทุกคนเมื่อกี้คือ ให้ร่วมสนุกสนานกัน
ครับครับ
เวลาแจกของ
อันนี้คือการแสดงน้ำใจนะครับให้กับชาวบ้าน
โอเคทุกคนตรงนี้เอมี่เก็บไปให้เพิ่มเที่ยงพรุ่งนี้นะ โอเค เพิ่มเที่ยงหมดเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับการแจก
มาแล้วมาให้ห้วยน้ำเที่ยงอีกแล้วน้องแอดมินน้อยให้ห้วยน้ำเที่ยง
โอ้
โอ
ให้ด้วยเขาบ้อกเขาให้ด้วย
ให้ด้วยให้ด้วย
เออ
เป็นนางเอกอีกแล้ว